กุ้งดองซีอิ๊วจ้ะพี่น้อง กับน้ำจิ้ม กับน้ำจิ้ม <laughs> กับน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆ นี่เลยพี่น้อง น้ำดอง บ่ต้องเฮ็ดยาก เทใส่ แกะกุ้งใส่ ดองไปเลย หน้าตาเป็นตากินมาก ผู้ใดสนใจ เดี๋ยวสิแปะลิงก์ไว้ให้เด้อพี่น้องเด้อ กรอบมาก แช่ไว้จักคืนก็พอพี่น้อง แช่ทิ้งไว้จักคืน กินได้เลยพี่น้อง สีสันสวยงามมาก กับน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆ ฉ่ำมาก ตาเพียวฟู้ด อืม เข้าเนื้อดีมาก แช่จักคืนก็พอเลยพี่น้อง อย่าแช่โดนมันสิเค็ม <laughs>